โปเชตติโนร้อนแรงต่อเนื่องกับเชลซีค่ะ ในฟุตบอลถ้วย เอ เอฟ คัพรอบ สาม อังกฤษเปิดบ้านไล่ถลุงทีมรองบอลเปรสตันนอร์ทเอนด์ สี่ประตูต่อศูนย์ โดยประตูแรกค่ะได้มาจากอาร์มันโดโบรยาในนาทีที่ ห้าสิบแปด ตามด้วยเดียโกซิลวาในนาทีที่ หกสิบหก และประตูที่ สาม ได้จากราฮิมสเตอร์ริงในนาทีที่ หกสิบเก้า ค่ะ ปิดท้ายด้วยเอนโซเฟอร์นันเดสในนาทีที่ แปดสิบห้า เป็นไปตามความคาดหมายกับฟอร์มที่ดีอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วทำให้เชลซีทะลุเข้ารอบต่อไป ซึ่งนัดต่อไปเชลซีจะลงเตะฟุตบอล อี เอฟ แอล ลีกครับกับทีมมิดเดิลเบรอรอบรองชนะเลิศนัดแรกคืนวันพุธที่ สิบ มกราคมนี้ สาวกสิงห์บลูคงอยากให้ทีมชนะต่อเนื่องไปแบบนี้อีก เพื่อสร้างความมั่นใจในการกลับไปเตะฟุตบอลรอบพรีเมียร์ลีกที่จะเปิดบ้านพบทีมร่วมลอนดอนฟูแล่มในการขยับอันดับเข้าใกล้พื้นที่ท็อปโฟร์ต่อไปค่ะ